เราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เคี่ยวจนหมูเปื่อยแล้วเนาะ เป็นเมนูสั้นๆง่ายๆนะคะ แต่อร่อยนะคะ เน้นอร่อย ขึ้นช่ายหอมเชียวแหละ ยังไงคะโอเคไหมหน้าตา เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเสิร์ฟ วันนี้เราจะทำซุป นะคะ ต้มซุปนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ครูปอนชอบมากๆเลยนะคะวัตถุดิบเรานะคะก็จะมี มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเนาะ2หัวนะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่3หัวนะคะ แล้วก็แครอท2หัวนะคะ ก็จะมีซี่โครงหมู เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตุ๋นนะคะ ตุ๋นนานๆเลยนะคะ จะได้เปื่อยๆนะคะ แล้วเราค่อยเอา พวกนี้ลงไปเนาะ แล้วเราค่อยเอา ซื้อมะเขือเทศมาใส่ทีหลังนะคะ <laughs> ก่อนอื่นเราก็จะไป เคี่ยว กระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวต้องสับก่อน สับหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปตุ๋นนะคะ หั่นตอนเป็นซี่โครงนะหั่นง่ายนะคะ ไม่ต้องสับ แต่เมื่อกี้เป็นกระดูกอ่อนนะคะ เราต้องสับก่อนเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปตุ๋นนะคะ อันนี้น้ำซุปที่เราย้ายมาจากเตาฟืนนะคะ มาใช้เตาแก๊สนี้นะคะ ก็เปลี่ยนหม้อใหม่เนาะ นี่นะคะ ต้องรอให้ น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ส่วนผสมลงไปเนาะ เพราะเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เคี่ยวจนหมูเปื่อยแล้วเนาะ นี่เราก็ทำการ ปอกส่วนผสมแล้วนะคะ ปอกเรียบร้อยนะ คลิปจะได้ไม่ยาวนะคะเพิ่งไปเก็บ ขึ้นช่ายมานะคะ ขึ้นช่ายที่สวนนะคะ นึกขึ้นได้ว่ามันต้องมีขึ้นช่ายด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะหั่นทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ หั่นส่วนผสมนะคะ หัวนะคะอันนั้นแหละ หอมหัวใหญ่ไม่ต้องเล็กมากก็ได้มั้ง มันเละไว มันกับแครอทสุกช้ากว่า ขึ้นช่าย อาจจะตามส่วนผสมนะคะ สามเกลอนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทย เยอะไปเลย ใส่เกลือไปด้วยนะคะ ว่าจะซื้อพริกไทยเม็ดมาทีไรก็ลืมทุกที โอเค เดี๋ยว เอาลงใส่หม้อแล้วนะคะ จะได้หอมๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย เราก็จะเอาเครื่องที่เราหั่นไว้ลงไปนะคะ พอหม้อ น้ำเดือดแล้วเนาะ เอาตาละ สุกนิดนึงละ เอามันลงเลยดีไหมเอามันลงไปเลยดีกว่า โอ้ โหกระเด็นเต็มเลย มันแล้วค่อยเอา หอมใหญ่ลงทีหลัง แล้วก็ใส่ หอมใหญ่ลงไป นี่สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงนะคะ ปรุงรส ใส่ผงปรุงรส1ช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะหรือ2ดี เท่าไหร่ดี2ซีอิ๊วขาวทำไมมันรูใหญ่ขนาดนั้น ก่อน รู้มันสุกหรือยังมัน สุกแล้ว ชิมชิม ชิมชิมชิม ร้อน ยังร้อนอยู่เลย ใส่ซีอิ๊วขาวอีก จืดเกินไป ใส่ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ
เป็นแผนสมัยกัน
อ๋อ อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ลืมใส่ผัก โอ้ยเนาะ ลืมใส่ผักว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เขียว <laughs> ต้องใส่ขึ้นช่ายนะคะ ชอบกินขึ้นช่ายนะคะกลิ่นมันนะ <coughs> ดีนะไม่ยกลงเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเสิร์ฟ